ลูกค้ามาเวลานี้ไม่ได้
ไม่ได้กินใช่ไหมครับผม
ไม่ได้ตื่นเต้น ไม่ได้ต่อแถว
<laughs>
เอาเท่าไหร่ดีครับ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ไม่แบบว่าจะเอาจ่ายแบบว่าจะไปซื้อเบียร์ด้วยอยู่
อันนี้ร้อยเองลูก มีกี่ตัวนะ หอมเจียว
โอ้ยตกใจ
เอาใส่ถาดเลยไหมหรือว่าใส่กระปุก
ใส่อะไรดีกระปุกกระปุกก็ได้ค่ะ
ใส่กระปุก ฝั่งนู้นเลย ฝั่งข้างนู้นครับ
จากที่เราชิมแล้วนะครับผม ก็คือว่ารู้สึกว่ามันจะเค็มครับ ถามว่าอร่อยไหม ในส่วนตัวผมให้ ให้สี่ครับผมสี่เต็มสิบ ก็ลองไปชิมกันดูเองแล้วกันนะครับผม อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่ามันเค็มมากเกินไปครับผม ก็มาตามเรา <laughs> ได้
เอาใส่กระปุกหรือว่าใส่ถาด
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ